กรงร้ายข้อเสนอรัก ตอนจบอดทนเพื่อรัก ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวงชมพูด้วยนะคะ และตอนนี้ทางช่องพวงชมพูและช่องม่านทับทิมมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ แฟนๆ ท่านใดอยากสนับสนุนพวงก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มขอบคุณใต้คลิป แล้วเลือกจำนวนเงินที่จะสนับสนุนช่องได้เลยจ้าอ๋อ ตอนนี้ช่องพวงชมพูมีระบบสมาชิกแล้วนะคะ แฟนๆ ที่อยากฟังนิยายเรื่องใหม่ก่อนใคร แบบลงครบจบทุกตอน ไม่ต้องรอให้เสียอารมณ์ อย่าลืมสมัครสมาชิกกันเข้ามานะคะ เริ่มต้นเพียง แปดสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นจ้า หนูน้อยออกจากโรงพยาบาลหลังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานเกือบสามวัน โดยมีลุงขามคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ต่อให้แม่ของหนูน้อยจะพยายามไล่สักแค่ไหน แต่เขาก็ยังหน้ามึนอยู่ต่อ อีกฝ่ายอยากไล่ก็ไล่ไปสิ เขาไม่ไปสักอย่าง น้ำหน้าอย่างเธอหรือจะทำอะไรคนหน้ามึนอย่างเขาได้แน่นอนว่าพอยิ่งได้ใกล้ชิด ชายหนุ่มก็ยิ่งค้นพบว่าเขารู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้มีหนูน้อยตาแป๋ว นามว่าหนูมาลีอยู่ใกล้ๆ นั่นเลยทำให้ชายหนุ่มมักจะพาแกไปไหนมาไหนด้วยอยู่บ่อยๆ แม้ว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่แม่ของหนูน้อยไม่ค่อยจะชอบใจในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายด้วยความไม่กล้ามีปากเสียงกับใคร เธอจึงทำอะไรไม่ได้มากนัก นอกจากต้องอดทนยิ่งกับลูกสาวของตัวเองด้วยแล้ว เธอยิ่งบังคับอะไรไม่ได้เลย เพราะรายนั้นก็ตัวติดกับลุงขามแจ ใครห้ามก็ไม่ฟัง วันนี้ก็เช่นกันที่เขาต้องออกมาคุยงานในเมือง ซึ่งก็เป็นเหมือนทุกครั้งที่หนูน้อยมักจะนั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถมาด้วยกัน ซึ่งที่ผ่านมาแกก็เป็นเพื่อนคุยที่ดีเลยทีเดียว และแทนที่เขาจะรู้สึกรำคาญกลับมีความสุขที่ได้ตอบคำถามกระทั่งทุกอย่างเสร็จสิ้นเราสองคนก็แวะกินของอร่อยๆที่ร้านแห่งหนึ่ง และมันคงเป็นวันปกติสุขทั่วไปอีกวันแล้ว หากเขาไม่บังเอิญเห็นท่าทีของแกเข้าซะก่อน
เป็นอะไร
หนูคันค่ะ เสียงเล็กๆก็ตอบกลับพร้อมๆกับยกแขนที่เริ่มจะเป็นผื่นให้เขาได้ดู
ในข้าวผัดใส่อะไร
เดือดร้อนเสียงเข้มที่ต้องหันไปตวาดถามพนักงานที่บังเอิญเดินผ่านมา ก็ปกตินะคะ คุณลูกค้าสั่งข้าวผัดกุ้งก็ใส่กุ้งกับไข่ พนักงานตอบกลับด้วยน้ำเสียงสั่นๆ แต่ยังไม่ทันจะได้ตอบอะไรที่มากไปกว่านี้ ร่างสูงใหญ่ก็ขยับไปช้อนอุ้มหนูน้อยขึ้น ก่อนจะรีบพาแกขับรถไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดในทันที ไม่นานหนูน้อยก็ได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน เพราะโรงพยาบาลที่เขาเลือกจะพาแกมานั้น เป็นโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังของจังหวัด เพราะอาการของแกนั้นรอนานไม่ได้ อีกอย่างเขาเองก็ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่อยากรอด้วย
โชคดีนะครับที่คุณพ่อสังเกตอาการของน้องได้ทันที เพราะจากผลตรวจน้องแพ้กุ้งชนิดรุนแรงครับ
คนที่รู้ว่าอาการของคนเป็นโรคที่ว่านั้นรุนแรงมากแค่ไหน เพราะตัวเองก็เป็นมันอยู่ ได้แต่กำหมัดแน่นด้วยความโกรธจัด นอกเหนือจากร้านอาหารบ้าๆนั่นคนที่เขากำลังโกรธมากที่สุด ก็คือตัวเขาเองที่ไม่รอบคอบในเรื่องนี้ เขาควรสอบถามพรณพันธ์ให้ถี่ถ้วนถึงสิ่งต้องห้ามต่างๆ ก่อนที่จะเที่ยวพาลูกสาวของเธอเที่ยวเล่นไปทั่วจังหวัดแบบนี้ ทั้งหมดนี้เขาเป็นคนผิดเอง และเขาจะไม่คิดโทษใครทั้งนั้นนอกจากตัวเอง ความประมาทที่เกิดขึ้นในวันนี้เขาจะไม่มีวันลืมอย่างเด็ดขาด ไม่นานเกินรอใครอีกคนก็ตามมาสมทบก่อนที่ใบหน้าคมคายจะสะบัดอย่างแรงเมื่อเธอได้เห็นสภาพของลูกสาวของตัวเองชัดๆเต็มตาซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำให้เธอโกรธจนตัวสั่นที่เขาประมาททำให้ลูกต้องตกอยู่ในสภาพน่าสงสารเช่นนี้ต่างจากเธอที่ตั้งแต่รู้ว่าลูกร่างกายไม่ปกติเพราะมีหลายสิ่งที่แกแพ้เธอก็พยายามอย่างหนักที่จะระมัดระวังเรื่องอาหารการกินทั้งๆที่เธอบอกเขาอยู่ตลอดเวลาว่าเขาไม่ควรพาตัวเองมายุ่งวุ่นวายกับลูกของเธอเลยแต่ก็เป็นเขาที่ดื้อดึงไม่ยอมฟังจนเกิดเรื่องขึ้นนี่ถ้าลูกเธอเป็นอะไรไปเธอจะไม่มีวันให้อภัยเขาเลยและนับจากนี้อย่าหวังเลยว่าเขาจะมีโอกาสที่สองเพราะเธอจะไม่ไว้ใจเขาอีกแล้วพอกันที เธอดูแลลูกฉันไม่ได้จากนี้คุณก็อย่าเข้าใกล้แกอีก เพราะความเอาแต่ใจของเขาทำให้ลูกตกอยู่ในอันตรายเพราะฉะนั้นจากนี้อย่าได้หวังเลยว่าเธอจะยอมให้เขาเข้าใกล้ลูกของเธอได้อีกแม้เพียงก้าวเดียวเธอจะไม่ทนอีกแล้วไม่ว่าเขาจะยอมหรือไม่ก็ช่างมาลีเป็นลูกของเธอในฐานะแม่เธอก็ต้องปกป้องลูกให้ถึงที่สุด
ฉันขอโทษ
หากเป็นปกติขามคงได้สวนกลับไปแล้วแต่เพราะวันนี้เขาทำผิดต่อเธอกับลูกจริงๆถึงได้เอ่ยกลับด้วยท่าทีอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดใช่ว่าเขาจะไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเสียเมื่อไหร่กันหากรู้ว่ามาลีมีอาการแพ้รุนแรงแบบนั้นเขาจะระมัดระวังมากกว่านี้ เก็บคำขอโทษของคุณคืนไปเพราะฉันไม่ต้องการสิ่งที่ฉันต้องการจากคุณคือนับจากนี้อย่ามายุ่งกับพวกเราสองคนอีก หากเขาต้องการจะรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นก็ขอให้เป็นสิ่งนี้เถอะตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอไม่เคยหวังให้เขามารักหรือปกป้องลูกของเธอเลยสักครั้งเขาก็มีชีวิตสุขสบายของเขาต่อไปสิทำไมต้องเข้ามาวุ่นวายกับพวกเธอด้วยเธอไปขอให้เขามาทำอะไรแบบนี้ให้กันตั้งแต่เมื่อไหร่และหากทำได้ไม่ดีพอก็ไม่ควรพาตัวเองเข้ามาใกล้ชีวิตของพวกเธออีกโดยเฉพาะกับลูกของเธอคนที่เขาไม่ควรพาตัวเองเข้ามาข้องแวะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่
เธอกลัวอะไรอยู่ถึงได้พยายามกันฉันออกไปจากหนูมาลีนัก
ทว่ากลับกลายเป็นคำถามนี้เสียเองที่มันทำให้คนตรงหน้าเขาต้องเสียอาการซึ่งอย่าคิดว่าเขาไม่รู้ว่าเธอพยายามอย่างหนักที่จะไม่ให้เขาเข้าใกล้หนูมาลีต่างจากคนอื่นที่ไม่เคยมีข้อห้ามนี้อยู่เลยทั้งๆที่ผ่านมาเขาก็ทำให้เธอเห็นแล้วว่าเขามีเจตนาที่ดีไม่ได้คิดจะแกล้งหรือทำเรื่องไม่ดีกับแกเหมือนที่ชอบทำกับเธอเลยสักนิดเรื่องพวกนั้นมันเกิดขึ้นตอนที่เขาอายุไม่มากเท่ากับทุกวันนี้แต่ตอนนี้เขาโตพอจะรู้ได้ด้วยตัวเองแล้วว่าการกระทำแบบนั้นมันเป็นสิ่งที่ผิดและหากย้อนเวลากลับไปได้เขาจะไม่ทำเรื่องแบบนั้นกับเธออย่างแน่นอนเขาก็แค่ถูกชะตากับแม่หนูนี่ชอบที่ได้เห็นแกยิ้มและหัวเราะอยู่ใกล้ๆมันก็เท่านั้นเองในส่วนของเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้เขาก็ขอโทษไปแล้วยังต้องการอะไรอีกทำไมถึงพยายามจะกันเขาออกไปจากชีวิตหนูน้อยนั่นด้วยทำไมกัน ทำไมฉันต้องกลัวด้วย แม้จะบอกตัวเองให้เข้มแข็งแต่ทว่าภายในใจของเธอนั้นมันกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างถึงที่สุดเธอกลัวว่าเขาจะถามคำถามที่มันจะทำให้เธอไปต่อไม่ถูกยิ่งเขาอยู่กับลูกมากเท่าไหร่ภายในใจของเธอมันก็ยิ่งเต็มไปด้วยความกังวลต่างๆนานามากขึ้นเท่านั้นในขณะที่ลูกเองก็เหมือนจะติดมากขึ้นทุกวันสิ่งเหล่านั้นมันไม่ควรเกิดขึ้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดมันก็ไม่ควรเกิดขึ้นเลยจริงๆ
นั่นสิเธอจะต้องกลัวอะไรถ้าไม่ได้ซ่อนอะไรเอาไว้
มาถึงตอนนี้หลังจากใช้สมองมากกว่าทุกสิ่งมันทำให้ภาพวันเก่าๆค่อยๆไหลวนกลับเข้ามาในหัวของเขาอีกครั้งแล้วก็เป็นเรื่องในคืนนั้นที่มันทำให้เขาต้องหันกลับมาถามตัวเองอีกหนว่าแท้ที่จริงแล้วใครกันแน่ที่อยู่กับเขาในห้องนั้นตลอดทั้งคืนใครกันที่จะสามารถเดินออกไปจากบ้านของเขาได้โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเลยแม้แต่คนเดียวซึ่งเรื่องแบบนั้นมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนที่ออกไปจากห้องจะต้องเป็นคนในที่ไม่ว่าจะเดินเหินไปทางไหนก็จะไม่มีใครผิดสังเกตน่าแปลกอยู่เหมือนกันที่ว่าทำไมตอนนั้นเขาถึงคิดอะไรแบบนี้ไม่ออกอาจเป็นเพราะไม่ได้ใส่ใจมากพอที่จะสืบเสาะหาความจริงที่เกิดขึ้นและที่พวกเพื่อนๆไม่มีใครตอบคำถามนี้ให้กับเขาได้บางทีอาจเป็นเพราะคนที่อยู่กับเขาในคืนนั้นอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิดและคนคนนั้นที่ว่าอาจจะไม่ใช่คนอื่นไกลที่ไหนเลยด้วยแต่อาจจะเป็นคนตรงหน้าที่โกหกมาตั้งแต่ต้นว่าเธอไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นทั้งๆที่ความจริงเธออาจรู้ทุกอย่างแต่เลือกที่จะไม่ปริปากบอกกันเสียมากกว่า พูดเรื่องบ้าอะไรของคุณถอยไปฉันจะไปหาลูก เธอไม่ชอบสายตาของเขาเลยไม่ชอบสถานการณ์บ้าๆพวกนี้ด้วยทำไมต้องเป็นเธออีกแล้วที่ต้องมาอยู่ในสถานการณ์บ้าๆพวกนี้อีกอย่างเรื่องมันก็ผ่านมานานตั้งกี่ปีกันแล้วอยู่ๆเขาจะมานึกสงสัยอะไรในเรื่องพวกนี้ในเมื่อมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของเขาเลยสักนิด
ลูกของใครล่ะ
ทว่าไม่นานดวงตาคู่สวยก็ต้องเบิกกว้างขึ้นเมื่อเขาเลือกที่จะถามคำถามหนึ่งออกมาดังๆนี่คุณ
ตอบมาสิว่าแท้ที่จริงแล้วพ่อของหนูมาลีคือใครกันแน่ใช่ฉันหรือเปล่า
ต่อให้จะพยายามสั่งตัวเองไม่ให้เผยท่าทีใดๆออกไปแต่มันก็ช่างยากเย็นเหลือเกินในวินาทีนี้เพราะเธอไม่คิดจริงๆว่าเขาจะถามไม่คิดด้วยซ้ำว่าเขาจะสงสัยเรื่องนี้จนกระทั่งในตอนนี้เวลานี้ที่เธอต้องมาฟังมันด้วยตัวเองแบบนี้ ไม่ใช่ค่ะ ลองเธอไม่ยอมรับสักอย่างเขาจะทำอะไรได้เขาไม่มีวันเป็นพ่อของลูกเธอได้คนอย่างเขาไม่คู่ควรกับสถานะที่ว่านั้นเลยสักนิดถึงต่อให้วันหนึ่งข้างหน้าความจริงในเรื่องนั้นถูกเปิดเผยขึ้นเธอก็ไม่ยอมให้เขาได้สิทธิ์ที่ว่านั้นไปครอบครองแน่เพราะว่าคนอย่างเขาไม่ควรเป็นพ่อของลูกเธอไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ไม่คู่ควรเลยจริงๆ
ถ้าเธอมั่นใจขนาดนั้นก็คงไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหมถ้าฉันจะขอพิสูจน์ความเป็นพ่อลูกกับแกด้วยการตรวจ ดี เอ็น เอ
ในเมื่อเขาติดใจสงสัยและเธอเองก็ยืนยันว่าไม่ใช่ก็คงไม่มีอะไรต้องกลัวหรอกมั้งถ้าเขาจะอยากทดสอบอะไรบางอย่างเพื่อให้คลายความสงสัยของตัวเอง คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้น แต่สิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้ามันก็ยิ่งทำให้เขาใจเต้นรัวเพราะคนเราหากไม่ได้ซ่อนอะไรไว้ก็ไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่จะต้องกลัวทั้งหมดนี้ชัดเจนซะยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดและมันยิ่งทำให้ภายในใจของเขาตื่นเต้นไปพร้อมกันมันจะให้ความรู้สึกงดงามสักแค่ไหนกันนะหากความจริงแล้วหนูน้อยคนนั้นคือลูกแท้ๆของเขาแค่คิดภายในใจก็อิ่มเอมไปด้วยความสุขแล้วที่เหลือก็มีแต่จะต้องต้อนคนตรงหน้าให้จนมุมเพื่อบีบให้เธอยอมรับสารภาพเรื่องราวทั้งหมดออกมาด้วยตัวเองเรื่องราวที่เขาจะไม่มีวันปล่อยผ่านเหมือนในอดีตอีกไม่ว่ายังไงเขาจะต้องรู้ความจริงให้ได้ว่าใครกันแน่ที่เป็นพ่อของหนูน้อยที่แสนจะน่ารักคนนั้น
มาลองดูกันไหมล่ะว่าถ้าฉันต้องการทำแบบนั้นจริงๆฉันจะทำมันได้หรือเปล่า
ด้วยหลายๆสิ่งที่เขามีก็ต้องบอกไปตามจริงว่าเขาทำได้ทุกอย่างตามที่ว่าออกไปนั่นแหละเป็นเธอเสียมากกว่าที่ต้องทนรับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนับต่อจากนี้ไปให้ดีเพราะว่าจากนี้เขาจะไม่ใจอ่อนกับเธออีกต่อไป คุณแม่คะ บทสนทนามากมายยุติลงเมื่อหนูน้อยฟื้นขึ้นก่อนจะเอ่ยเรียกผู้เป็นแม่ด้วยน้ำเสียงเบาๆไร้เรี่ยวแรง หนูมาลีลูกเป็นยังไงบ้างคะเจ็บตรงไหนไหม ใบหน้าเล็กน่ารักส่ายหน้าให้แทนคำตอบทว่าสายตานั้นกลับไม่ได้ละไปจากใครอีกคนที่ก็อยู่ในห้องนี้ด้วยเลยยิ่งได้เห็นเขาก็ยิ่งรู้สึกผิดจนไม่กล้าพอที่จะเดินเข้าไปใกล้มันคงเป็นภาพจำที่จะทำให้เขารู้สึกผิดไปอีกนานเลยทีเดียว
ลุงขามขา
เดือดร้อนแกที่ต้องเอ่ยเรียกและมันได้ผลเพราะสุดท้ายเขาก็ยอมขยับเข้ามาใกล้ก่อนจะเอื้อมมือไปลูบเบาๆที่มือเล็กที่มักจะกุมมือของเขาเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อยความรู้สึกที่เขามีต่อหนูน้อยคนนี้นั้นมันมากมายจริงๆมันคือความรักและความรู้สึกที่อยากปกป้องแกไปทั้งชีวิตและหากสุดท้ายเขาเป็นพ่อของแกจริงๆอย่างที่คิดไว้มันจะทำให้เขานั้นมีความสุขสักแค่ไหนก็ไม่อาจคาดเดาได้จริงๆแต่ที่แน่ๆเขาไม่ได้รู้สึกแย่เลยกับเรื่องราวเหล่านั้นกลับกันมันคงจะทำให้เขามีความสุขมากทีเดียว
ลุงขอโทษนะครับที่ดูแลหนูไม่ดี ทั้งหมดเป็นความผิดของลุงเอง
หากแกเป็นอะไรขึ้นมาเขาคงโกรธตัวเองยิ่งกว่านี้มากโชคดีแค่ไหนแล้วที่หนูน้อยคนนี้ปลอดภัยแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังต้องโทษตัวเองไปอีกนานอยู่ดีสำหรับความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่มันจะกลายเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับเขาไปทั้งชีวิต
หนูมาลีดื้อเองค่ะคุณแม่ ที่แอบกินกุ้งเพราะมันตัวใหญ่แถมยังดูน่ากินมากด้วย คุณลุงไม่ผิดเลยสักนิด คุณแม่อย่าโกรธลุงขามเลยนะคะ
ดูเอาเถอะจนถึงขนาดนี้แล้วลูกเธอก็ยังออกรับแทนเขาแล้วไหนจะตาเศร้าๆของทั้งสองที่กำลังจ้องมองมาที่เธออย่างกดดันนั่นอีกจะเหมือนกันอะไรขนาดนี้นะแล้วแบบนี้จะให้เธอใจดำโกรธคนทั้งคู่ลงได้ยังไงกัน ขามแทบไม่ยอมปล่อยให้ความสงสัยเกิดขึ้นกับตัวเองนานไปมากกว่านี้เพราะระหว่างที่พรณพันธ์เผลอเขาก็ตัดสินใจทำบางสิ่งโดยไม่ยอมบอกให้เธอรู้ด้วยรู้ดีว่าเธอคงไม่มีทางปล่อยให้เขาทำมันแน่กระทั่งเมื่อได้ผลตรวจมาถือไว้ในมือภาพคืนวันต่างๆก็ไหลย้อนกลับมาราวกับเขื่อนแตกที่แท้คนที่อยู่กับเขาในคืนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนไกลแต่เป็นเธอแม่ตัวดีที่เก็บงำความลับเรื่องลูกมาได้ตั้งหลายปีไม่ยอมปริปากบอกเขาหรือใครๆให้ได้รู้เรื่องพวกนี้เลย
เธอจะอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไง
คำถามที่มาพร้อมกับเอกสารการยืนยันความเป็นพ่อลูกระหว่างเขากับลูกสาวของตัวเองทำให้เธอตกใจจนแทบบ้าก่อนที่ในนาทีถัดมาจะปรับท่าทีให้เป็นปกติพร้อมตอบกลับไป จันไม่มีอะไรต้องอธิบายค่ะต่อให้คุณขามจะรู้เรื่องนี้มันก็จะไม่เปลี่ยนอะไรอยู่ดี ในเมื่อเขารู้แล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เธอต้องปกปิดถึงความคิดของตัวเองอีกต่อไป
ทำไมมันจะไม่เปลี่ยน ในเมื่อหนูมาลีเป็นลูกสาวฉัน
และลูกของเขาควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเริ่มจากสถานะก่อนเลยแกควรได้เติบโตมาในบ้านหลังใหญ่ที่มีทุกสิ่งครบไม่ใช่ต้องไปลำบากอยู่ในห้องแคบๆแบบนั้นเธอคิดอะไรอยู่ถึงได้ตัดสิทธิ์ที่ลูกควรจะได้รับด้วยการทำเรื่องบ้าๆพวกนี้แล้วมาคอยดูกันต่อว่าเขาจะตอบกลับเธอด้วยวิธีแบบไหนและอย่าคิดว่าจากนี้จะขวางทางเขาได้เพราะเขาเองก็มีหลายวิธีทีเดียวที่จะจัดการกับคนโกหกอย่างเธอ
เก็บข้าวของให้พร้อมค่ำนี้ฉันจะกลับมารับเธอกับลูกไปอยู่ด้วยกันที่บ้านและอย่าได้คิดปฏิเสธถ้ายังอยากอยู่ในชีวิตของลูก
นี่ถือเป็นความปราณีสุดท้ายที่เขาจะมอบให้จากนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับเธอแล้วว่าจะรับมันไว้หรือไม่ทางด้านพรณพันธ์เองก็เริ่มอยู่ไม่สุขเพราะไม่คิดว่าความลับที่ตั้งใจจะปิดบังไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตนั้นจะถูกอีกคนล่วงรู้เอาง่ายๆแบบนี้เธอไม่รู้กระทั่งว่าเขากล้าทำเรื่องแบบนี้ลับหลังกันได้ยังไงไม่รู้ด้วยว่าชีวิตของตัวเองกับลูกจากนี้จะเป็นยังไงต่อไอ้ครั้นจะให้หอบลูกหนีไปก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนเพราะเธอไม่เคยเตรียมตัวสำหรับเรื่องพวกนี้มาก่อนเลยสุดท้ายก็เลยทำได้แค่ตามน้ำไปก่อนเพื่อรอจังหวะเหมาะๆที่จะพูดคุยกับพ่อของลูกให้รู้เรื่องถึงสถานะของเขากับลูกเธอนับจากนี้โชคดีที่ขามย้ายออกมาอยู่ที่บ้านอีกหลังของตัวเองได้สักพักแล้วเธอจึงมีโอกาสปิดเรื่องนี้ไปได้อีกหน่อยต่างจากเขาที่โวยวายไม่ยอมท่าเดียวเมื่อเธอขอให้ปิดเรื่องนี้เอาไว้ก่อนเพราะเธอยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยมันออกไป นะคะคุณขามถือว่าจันขอร้อง เธอยังไม่พร้อมจริงๆที่จะให้ใครต้องมารับรู้เรื่องพวกนี้โดยเฉพาะครอบครัวของเขาเดาไม่ถูกเลยว่าพวกท่านจะคิดยังไงหากได้รู้เรื่องนี้เข้าจะยังเอ็นดูเธอกับลูกเหมือนอย่างที่ผ่านมาอยู่หรือเปล่ายิ่งความกลัววิ่งชนกันมากเท่าไหร่ภายในใจของเธอก็ตื่นตระหนกมากขึ้นเท่านั้นซึ่งเขาคงไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกเหล่านี้เพราะว่าตัวเขานั้นเกิดมามีทุกสิ่งต่างจากเธอที่เป็นเพียงคนธรรมดาไม่ได้วิเศษเหนือใคร
ฉันให้ได้เต็มที่แค่สามวันส่วนเธอจะเป็นคนไปบอกเรื่องนี้กับพ่อแม่ฉันด้วยตัวเองหรือว่าจะให้ฉันเป็นคนไปบอกก็เลือกเอา
ในเมื่อเธอขอทางเลือกเขาก็ยินดีที่จะมอบให้แต่นั่นมันก็ต้องเป็นทางที่ส่งผลดีต่อลูกด้วยเช่นกันลูกของเขาต้องมีทุกอย่างเหมือนกับคนอื่นๆและแกจะมีทุกอย่างได้ก็ต่อเมื่อมีปู่กับย่าที่แสนจะรวยเท่านั้นขนาดไม่รู้ว่าเป็นหลานแท้ๆพ่อแม่เขายังรักแกขนาดนี้เขาเราไม่สงสัยเลยว่ามรดกของทั้งสองคนนั้นจะตกไปอยู่ที่ใครหากพวกท่านได้รับรู้ว่าตัวเองมีหลานอยู่แล้วทั้งคน มันเป็นการยอมถอยคนละก้าวที่น่าจะดีสำหรับสองฝ่ายพรณพันธ์จึงยอมสงบปากสงบคำเธอเพียงแต่อธิบายให้ลูกเข้าใจเพียงสั้นๆว่าจากนี้บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านใหม่ของแกในส่วนของลุงขามนั้นก็ยังคงสถานะลุงต่อไปจนถึงเวลาที่ว่าซึ่งตัวเขาเองแม้จะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่หากแต่สุดท้ายก็ยอมถอยให้เธอหนึ่งก้าวแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างทำให้แปลกใจอยู่เหมือนกัน
ชอบไหมครับลุงจัดห้องนี้ให้หนูมาลีเองกับมือเลยนะ
ชายหนุ่มเอ่ยถามก่อนจะลอบยิ้มเมื่อได้เห็นดวงตากลมโตลุกวาวขึ้นยามเมื่อได้เห็นห้องนอนส่วนตัวของตัวเองที่ชั้นสองข้าวของต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่หนูน้อยฝันอยากจะมีไม่ว่าจะเป็นเตียงเจ้าหญิงน่ารักหรือแม้แต่ตุ๊กตามากมายที่วางเรียงรายอยู่รอบเตียง
อ๋อสวยจังเลยค่ะ มีเตียงเจ้าหญิงด้วยค่ะคุณแม่ หนูชอบที่สุดเลยค่ะ
สีหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของลูกทำให้บรรยากาศที่มีระหว่างกันผ่อนคลายลงได้อย่างน่าประหลาดหากเป็นเรื่องของลูกเราสองคนก็เหมือนจะเข้ากันได้ดีทีเดียวซึ่งเธอดีใจที่เขารักลูกในขณะที่ลูกเองก็เหมือนจะรักเขาเช่นกันทั้งๆที่ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นแกแทบไม่ยอมให้ผู้ชายคนไหนเข้าใกล้เลยยิ่งกับเธอยิ่งออกอาการห่วงชัดเจนแต่พอเป็นลุงขามขาคนนี้ทุกอย่างมันกลับง่ายดาย หนูมาลีลูก ขอบคุณลุงขามก่อนสิคะ ลุงขามใจดีขนาดนี้หนูน้อยไม่ยอมขอบคุณแค่ปากเปล่าอย่างแน่นอน ไม่ทันจะได้ตั้งตัวร่างน้อยๆก็วิ่งโผเข้าไปกอดคุณลุงคนโปรดของตัวเองเอาไว้แน่น พร้อมกับฝังจมูกเล็กลงบนแก้มให้เป็นของแถมอีกด้วย การกระทำนี้สร้างความอบอุ่นให้คนเป็นพ่อมากทีเดียว มันทำให้เขาเสียดายช่วงเวลาที่ผ่านมาเหลือเกิน
หนูรักลุงขามที่สุดเลย ขอบคุณนะคะ
รอยยิ้มเล็กๆบวกกับคำบอกรักจากลูกนั้นเป็นสิ่งที่เยียวยาใจคนเป็นพ่อมากจริงๆแม้เขาจะย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องต่างๆในอดีตไม่ได้แต่นับจากนี้เขาจะพยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นลูกของเขาจะต้องมีความสุขที่สุดเขาจะชดเชยคืนวันที่ไม่ได้ดูแลปกป้องด้วยชีวิตทั้งชีวิตของเขานับจากนี้
ลุงก็รักหนูที่สุดเหมือนกันครับ คืนนี้ลุงขอนอนด้วยนะ
แน่นอนว่าหนูน้อยไม่ปฏิเสธแต่กระนั้นก็ไม่ยอมปล่อยให้แม่กลับไปยังห้องนอนของตัวเองเช่นกันต่อรองกันไปมาเรื่องก็จบลงที่ทั้งสามต้องนอนด้วยกันบนเตียงเล็กแม้จะคับแคบไปบ้างแต่รอยยิ้มของลูกที่ได้เห็นนั้นกลับทำให้ใจพ่อและแม่อิ่มเอมไปด้วยความสุขความสุขที่อีกคนนั้นพลาดที่จะได้เห็นหลายปีและนั่นเองมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาต้องถามเพราะไม่เข้าใจจริงๆว่าเธอจะปิดบังเรื่องนี้ไว้ทำไม
ทำไมเธอไม่บอกเรื่องลูกกับฉัน
เขาเชื่อว่าถ้าเธอเลือกที่จะบอกเรื่องลูกให้เขารู้ชีวิตของเธอกับแกจะไม่เป็นแบบนี้อย่างแน่นอนต่อให้แกจะเกิดมาเพราะความผิดพลาดระหว่างพวกเราสองคนแล้วยังไงสุดท้ายเขาก็ไม่ใช่คนใจดำไร้ความรับผิดชอบเสียเมื่อไหร่เผลอๆเขาอาจตัดสินใจไม่ไปเรียนต่อเพราะอยากดูแลเธอกับลูกอยู่ที่นี่มากกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเขาเชื่อว่าตัวเองจะต้องอยากใช้มันกับเธอและลูกของเราอย่างแน่นอน
จันเพิ่งรู้ว่ามีแก ตอนที่คุณขามไปต่างประเทศค่ะ
เธอไม่ได้คิดปิดบังแม้จะมีโอกาสบอกพ่อและแม่ของเขาอยู่บ่อยๆแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้อยากทำลายชีวิตของเขาด้วยการบอกความจริงเรื่องลูกแล้วผ่านทำให้เขาเรียนไม่จบเราสองคนไม่ได้รักกันเขาเองก็ใช่ว่าจะชอบเธอเมื่อไหร่คิดแบบนั้นแล้วเธอจึงไม่กล้าทำลายชีวิตของเขาอีกอย่างเธอไม่อยากให้คนอื่นคิดว่าเธอจงใจท้องเพราะต้องการจับเขาด้วยเรื่องแบบนั้นมันไม่เคยอยู่ในหัวของเธอเลยสักครั้งแต่ปากคนเราก็ใช่ว่าจะห้ามได้ง่ายๆซึ่งหากพูดถึงเธอในแง่นั้นคนเดียวก็พอทำใจให้ชินกับมันได้แต่เธอกลัวกลัวว่าคำพูดนั้นมันจะเลยเถิดไปถึงลูกสาวของเธอในสักวัน
เอาว่าเราจะไม่พูดถึงอดีตกันอีก ฉันอยากให้ลูกมีความสุขที่สุด ส่วนเรื่องอื่นก็ให้เวลามันทำหน้าที่ของมันไป ตกลงไหม
เธอมีสิทธิ์ปฏิเสธเขาด้วยหรือไงเขาว่าไงก็ว่างั้นเถอะขอแค่ลูกมีความสุขเท่านั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับเธอในเมื่อเขาเองก็พยายามที่จะถอยให้หนึ่งก้าวแล้วก็คงไม่มีเหตุผลอะไรที่เธอจะถอยให้เขาบ้างเหมือนกันอย่างน้อยที่สุดทั้งหมดนี้ก็เพื่อลูกของเราซึ่งนั่นมันคือเหตุผลเดียวจริงๆที่เธอยอม หลังจากความจริงเปิดเผยชีวิตสองแม่ลูกก็เหมือนจะดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยโดยเฉพาะคุณเดือนกับสามีที่นอกจากจะไม่โกรธกันแล้วนั้นพวกท่านยังมีความสุขมากที่เรื่องกลายเป็นแบบนี้ในส่วนเรื่องระหว่างเธอกับอีกคนนั้นก็เหมือนว่าเขาจะทำท่าทีแปลกๆใส่กันอยู่เรื่อยเลยในช่วงนี้มันเริ่มจากการที่เขามักจะชอบชวนเธอออกไปทำธุระด้วยกันบ่อยๆไหนจะบัญชีรายรับรายจ่ายของที่ไร่ที่เขามอบหมายให้ดูแลแทนพวกนั้นนั่นอีกมันทำให้เธอกลัวใจตัวเองกลัวว่าจะเผลอคิดเข้าข้างตัวเองว่าเขาแอบมีใจให้กันทั้งๆที่เรื่องแบบนั้นมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับคนธรรมดาอย่างเธอได้เลย
เราสองคนลองคบกันดูไหม
แล้วก็เป็นคำถามนี้ของเขาที่มันทำให้เธอตกใจ เพราะไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ยินมันจากปากของเขา ที่ลองไม่ได้รู้สึกเขาคงไม่มีวันพูดมันออกมาอย่างแน่นอน แต่เพราะตอนนี้เขารู้สึกอย่างที่พูดออกไปแล้ว ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องปล่อยให้เวลาผ่านเลยไปโดยไร้ประโยชน์
คุณขาหมายถึงคบกันแบบแฟนอย่างนั้นเหรอคะ
และเพราะไม่มั่นใจว่าเราสองคนคิดตรงกันหรือไม่ เสียงหวานถึงได้เอ่ยถามกลับไปด้วยใจที่สั่นไหวอย่างหนัก ให้กับคำตอบของเขาที่กำลังจะได้รับหลังจากนี้ ซึ่งมันสำคัญกับเธอมากจริงๆ
ใช่
เมื่อมั่นใจในความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อแม่ของลูก ขามจึงไม่อยากเสียโอกาสดีงามเหล่านี้ไปโดยที่เขาไม่ทำอะไรให้มันถูกต้อง ยิ่งพอได้เปิดใจเขาก็ยิ่งพบว่าพรณพันธ์เป็นคนน่ารัก เธอมักจะทำให้คนที่อยู่รอบตัวมีความสุข ในขณะที่เขาเองก็ไม่เคยรู้สึกอยากที่จะรัก หรือดูแลใครเท่าเธอมาก่อนด้วย เขาอยากลองให้โอกาสตัวเองกับเธอดูสักครั้ง แล้วก็เชื่อว่าหากช่วยกันมันต้องไปได้ดีอย่างแน่นอน ลูกเองก็จะได้มีพ่อแม่เหมือนคนอื่นๆด้วย
ว่าไงจัน หรือว่าเธอไม่ชอบฉัน
ความนิ่งเงียบของเธอทำให้เขาเริ่มกลัว กลัวว่าเธอนั้นจะไม่ได้รู้สึกเหมือนกัน ซึ่งหากเธอจะปฏิเสธเขาก็พร้อมที่จะเข้าใจ เพราะสำนึกดีว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเขาทำไม่ดีกับเธอเอาไว้มากจริงๆ แต่หากในวันนี้เธอจะไม่อยากเริ่มต้นชีวิตด้วย เขาก็พร้อมที่จะเข้าใจ และเคารพในทุกๆการตัดสินใจของเธอ
เพราะชอบมากต่างหากค่ะ จันถึงได้ไม่อยากทำลายชีวิตของคุณด้วยการบอกเรื่องลูก
สิ้นคำสารภาพในใจที่เธอได้แต่เก็บงำมาตลอดหลายปีที่ผ่านพ้น ร่างบอบบางของหญิงสาวก็ถูกพ่อของลูกรวบตัวเข้าไปกอด ก่อนที่เขาจะค่อยๆเชยคางเธอขึ้นเล็กน้อย เพื่อรับจูบเบาๆที่แสนจะอ่อนโยน
คุณขาม
น่ารักอะไรแบบนี้เนี่ยเมียฉัน ไปที่ห้องกันเถอะ
นับว่าเป็นโชคดีของเขาก็ว่าได้ที่วันนี้พ่อกับแม่อาสาพายายหนูไปนอนกับพวกท่านที่บ้านใหญ่ เขาจึงมีเวลาอยู่กับแม่ของแกที่บ้านตามลำพัง และคืนนี้แหละที่เขาตัดสินใจแล้วว่าจะปรับความเข้าใจกับเธอไปตลอดทั้งคืนที่เหลืออยู่ ตรงไหนที่มันทำให้เธอรู้สึกสับสนหรือว่าไม่มั่นคง เขาก็พร้อมที่จะอธิบายให้รู้ จะได้เลิกคิดว่าตัวเองไม่สำคัญกับเขาสักทีความคิดอันมากมายสิ้นสุดลงเมื่อร่างบอบบางถูกช้อนอุ้มจนตัวลอยหลังจากนั้น กระทั่งเมื่อมาถึงห้องนอน เขาจึงค่อยๆวางเธอลงบนเตียง
ได้ไหม
คำถามนี้จบลงที่เธอตัดสินใจรั้งต้นคอหนาเข้ามาใกล้ ก่อนจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นจูบเขาด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก แทนคำตอบมากมายที่เธออายจนไม่กล้าที่จะพูดออกไป เพราะอายเหลือเกินที่ต้องเป็นฝ่ายทำอะไรแบบนี้ก่อน
ฉันรักเธอ
ทั้งชีวิตขามเคยมีแฟนมาก็มาก แต่กลับไม่มีเลยสักคนที่จะทำให้เขารู้สึกรัก จนต้องพูดมันออกมาได้อย่างเต็มปากเต็มคำแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้มันถึงได้สำคัญกับเขามาก และในเมื่อพูดออกไปแล้ว เขาก็จะไม่มีวันเปลี่ยนใจไปจากเธอ แม้อดีตเขาจะไม่ใช่คนที่ดีเท่าไหร่นัก แต่นับจากวันนี้ไปเขาจะพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นให้เธอกับลูก ซึ่งเขาเชื่อว่าตัวเองทำได้อย่างแน่นอน
จันก็รักคุณขามค่ะ
ความรักที่เธอมีต่อเขานั้นไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเลยแม้แต่นิดเดียว และยิ่งได้รู้ว่าเขาเองก็มีความรู้สึกแบบเดียวกัน เธอก็ยิ่งอยากถนอมความรักในครั้งนี้ของเราให้มันคงอยู่ไปอีกนานเท่านาน ตราบเท่าที่ยังหายใจอยู่ ความคิดอันมากมายสิ้นสุดลงเมื่อเสื้อผ้าค่อยๆถูกถอดออกไปจากร่างกายทีละชิ้น กระทั่งเมื่อได้เห็นภาพความสวยสดงดงามตรงหน้าขามก็อดใจไม่อยู่ต้องมองมันอย่างนั้นนานร่วมนาที
จันรักคุณนะคะ
มันเป็นความรู้สึกเหล่านี้ที่ชัดเจนมากกว่าความรู้สึกไหนๆ แน่นอนว่านอกจากเขาแล้วก็ไม่เคยมีผู้ชายคนไหนทำให้เธอรู้สึกแบบนี้ได้เลยสักคน เพราะแบบนั้นเธอถึงค่อนข้างมั่นใจในความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อเขาว่ามันคือความรักอย่างแท้จริง รักที่ไม่ได้ต้องการครอบครอง ขอแค่เธอได้รักเขาไปแบบนี้ เท่านั้นมันก็เพียงพอแล้ว อันที่จริงเธอไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องรักกันตอบด้วยซ้ำ สิ่งดีงามนี้คือของแถมที่ตามมา
เรามีน้องให้หนูมาลีกันนะ พี่อยากได้ลูกชายอีกคน
ในเมื่อเขาว่ามาแบบนั้นเธอหรือจะกล้าปฏิเสธ สุดท้ายก็ปล่อยให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นไปอย่างนั้นตลอดทั้งคืน ความพยายามของขามที่จะมีลูกอีกคนนั้นสำเร็จหลังงานแต่งงานของเขากับเมียรักได้เพียงสองเดือนเศษ ซึ่งมันเป็นงานเล็กๆตามความต้องการของพรณพันธ์ที่สามีมอบให้ เพราะไม่มีโอกาสได้ดูแลเธอตอนที่ตั้งท้องลูกคนแรก ในการตั้งท้องลูกคนที่สองนี้ขามจึงรับหน้าที่ดูแลเธอกับลูกด้วยตัวเอง เขาแทบไม่ปล่อยให้ภรรยาได้หยิบจับอะไรอีกเลย นับตั้งแต่วันที่ได้รู้ว่าเธอกำลังตั้งท้องเจ้าตัวแสบอีกคน
พี่ขอโทษนะ ที่ปล่อยให้จันต้องลำบากตั้งหลายปี
ในขณะที่ตอนนั้นเขากลับใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เรียนเรียนเล่นเล่นไปวันๆ แต่คนที่อยู่เบื้องหลังนี่สิ กลับต้องตั้งท้อง ซ้ำยังถูกตราหน้าว่าเป็นผู้หญิงใจแตกที่ท้องไม่มีพ่อ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เขารู้สึกผิดกับเธอมาก เสียจนตั้งใจว่าจากนี้เขาจะชดเชยให้ ต่อให้มันจะยากเย็นแค่ไหน แต่เขาจะพยายามทำทุกอย่างให้มันดี เริ่มจากค่อยๆปรับความเข้าใจ สิ่งไหนที่เธอไม่ชอบเขาก็จะพยายามไม่ทำมันอีก ในส่วนของเธอนั้นไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อเขาทั้งนั้น เพราะที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้มันก็ดีมากแล้วจริงๆ ไม่จำเป็นเลยที่เธอต้องมาเปลี่ยนแปลงเพื่อเขา เป็นเขามากกว่าที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเธอ
จันบอกแล้วไงคะว่าไม่เป็นไร ลูกของเราเลี้ยงง่าย
และเพราะมันเป็นแบบนั้นช่วงเวลาที่เธอตั้งท้องหนูมาลีจึงไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหนื่อยยากที่สุด อีกทั้งยังมีพ่อกับแม่เขาที่ช่วยดูแลอีกทาง ทุกๆอย่างมันก็เลยง่ายดายไปจนหมด เพราะแบบนั้นเขาจึงไม่ควรต้องมารู้สึกผิดในเรื่องเหล่านี้เลย เพราะว่าเธอไม่เคยโกรธเขา อีกอย่างลูกของเราก็น่ารักมากจริงๆ แกไม่เคยทำให้เธอต้องลำบากเลยสักครั้ง
ถึงอย่างนั้นก็เถอะ พี่ก็ยังอยากดูแลจันกับลูกๆของเราให้มีความสุขอยู่ดี
หากเป็นสิ่งนั้นเธอมั่นใจว่าเขาทำได้ดีมากทีเดียว หลายๆสิ่งที่ได้รับเธอแทบไม่จำเป็นต้องร้องขอเลยสักนิด แต่เป็นเขาที่พยายามหาสิ่งดีๆมาให้เธออยู่เรื่อย
ขอบคุณนะคะพี่ขาม ที่ทำให้จันกับลูกมีความสุข
ชีวิตเธอนับจากวันนี้คงไม่ต้องการสิ่งไหนอีกแล้ว ขอแค่มีเขากับลูกๆอยู่เคียงข้าง มันก็มีค่าและมีความหมายสำหรับเธอมากแล้วจริงๆ และทั้งหมดนี้คงเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีเขาที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อเราทุกคน สามีที่น่ารักและขยันทำให้เธอหลงจนไม่รู้จะหลงยังไงแล้ว
พี่สิต้องขอบคุณจันที่อุตส่าห์อดทนกับคนนิสัยแย่ๆอย่างพี่ จากนี้พี่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น จะไม่ทำให้จันกับลูกต้องผิดหวังเลยที่เลือกพี่
หญิงสาวยิ้มให้กับเขาก่อนที่ทั้งคู่จะพากันออกมาหาลูกสาวที่กำลังนั่งเล่นชิงช้าอยู่ที่หน้าบ้านภาพของคนทั้งสามที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายในบ้านหลังน้อยนั้นเป็นภาพที่ใครๆต่างได้เห็นจนชินตาและคงได้เห็นอยู่แบบนี้ไปอีกนานเท่านานเลยทีเดียวด้วยรักจากใจ ก็จบไปอีกเรื่องแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนิยายเรื่องนี้หวังว่าแฟนๆจะมีความสุขกันนะคะในส่วนเรื่องต่อไปนั้นต้องติดตามค่ะว่าจะเป็นความรักของพระนางคู่ไหนรับรองว่าสนุกเหมือนทุกเรื่องที่ผ่านมาแน่นอนแต่ก่อนจะถึงตอนนั้นอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนิยายเรื่องต่อๆไปของเราจ้า